สวัสดีค่ะสำหรับท่านนะคะที่ชอบบรรยากาศนะคะสวยๆนะคะตกแต่งบ้านและต้องการใช้โคมไฟติดผนังนะคะหรือว่าติดฝ้าเพดานแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะ ตอนนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้โคมไฟแบบโซลาร์เซลล์ได้แล้วนะคะซึ่งโคมไฟซาลาเปารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่สามารถที่จะกันแดดกันฝนได้นะคะมีแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงอลูมิเนียมขนาดใหญ่นะคะและสามารถที่จะใช้ได้สว่างนานตั้งแต่ค่ำถึงเช้านะคะรุ่นนี้นะคะมีความสวยงามสามารถที่จะติดผนังหรือติดฝ้าเพดานก็ได้นะคะติดข้างบนก็ได้นะคะใช้แทนไฟบ้านได้เลยค่ะแล้วก็สายของมันนะคะจากตัวของหลอดนะคะก็คือโคมไฟนะคะไปถึงแผงนะคะความยาวจะอยู่ที่สิบเมตรนะคะรุ่นนี้นะคะเป็น ไอ พี หกห้า กันแดดกันฝนได้นะคะและควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรลนะคะสามารถเปลี่ยนได้ถึงสามแสงด้วยกันนะคะคือแสง Daylight Warm Light และ Cool Light นะคะซึ่งสามารถที่จะปรับได้นะคะตรงปุ่มรีโมทคอนโทรลนะคะก็ปรับได้นะคะอันนี้แสงขาวนะคะจะเห็นได้ว่าเม็ดของมันนะคะก็จะมีความสว่างมากนะคะเม็ด แอล อี ดี จะสว่างแล้วก็ลายนะคะก็จะเป็นลายลักษณะของแนวระยิบระยับนะคะเหมือนดวงดาวนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นลายที่สวยนะคะแล้วก็ดูดีนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงสีแดงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นแสง cool light warm light ยังไงก็ได้นะคะก็คือถ้า แผงไม่โดนแดดนะคะ มันก็จะออกอัตโนมัติด้วยนะคะแบบนี้นะคะอันนี้ แสง warm นะคะถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงสีแดงนะคะ แสง cool และแสงสว่างสุดๆไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะใช้นะคะได้กับบ้านเรือนทั่วไปนะคะ มีความ ที่จะสามารถติดได้ง่ายด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะสว่างได้นานค่ำถึงเช้านะคะแผงก็เอาไว้บนหลังคาแล้วนะคะแล้วก็ตัวของมันเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไว้ติดตรงตำแหน่งที่ต้องการบนฝ้าผนังเพดานนะคะหรือติด ด้านบนยังไงก็ได้นะคะก็แล้วแต่เราจะออกแบบนะคะในการติดซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะที่ลูกค้าก็ถามถึงกันมากว่าโคมที่ใช้ในบ้านมีไหมตอนนี้นะคะก็มีทั้งโคมซาลาเปาแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟนีออนนะคะรุ่นไฟนีออนก็มีนะคะซึ่งเราเคยได้นำเสนอไปบ้างแล้วนะคะ แบบนี้นะคะก็เป็นไฟนีออนโซลาร์เซลล์แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโคมซาลาเปาโซลาร์เซลล์ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะเรามีโคมโซลาร์เซลล์นะคะซึ่งเป็นทั้ง สปอตไลท์ ยู เอฟ โอ ไฟถนนโคมฝ้าเพดานทั้งภายนอกภายในนะคะเรามีหมดนะคะไฟหลอดตุ้มโซลาร์เซลล์ก็มีนะคะไฟหลอดตุ้มเล็กตุ้มใหญ่นะคะเรามีครบ ครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็มีปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะคะไฟหลอดตุ้มก็มีนะคะ มีหลายหลากนะคะ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ที่รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะ เรามีครบวงจรทั้งระบบไฟฟ้าและปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ